นายอดิรุธแสงชัยครับ บ้านโคกกระทือหมู่ 5 ตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ ทำเป็นโคก หนอง นาครับโคก หนอง นา บนเนื้อที่ 17 ไร่ 2 งานนะครับ โคกก็ 7 ไร่ครับแล้วก็ในส่วนของที่เหลือเป็นนาข้าวครับ ตอนนั้นทำนาผมทำเป็น ข้าวทั่วไปนะครับก็คือทำเป็นใช้สารเคมีทั่วไปนี่แหละครับ ทำนาขาดทุนนะครับ ทำนา100 ไร่โดยการชาวนาเขาทำแล้วก็ขาดทุนปีนั้นเป็นปีที่หนาวจัดครับข้าวออกรวงแต่ไม่มีเมล็ดเต่ง ก็ขาดทุนไป 500,000 ก็คือหมดเนื้อหมดตัวเลยตอนนั้น มีวันหนึ่งที่ผมหาทางออกอยู่นั้นผมได้ดูรายการทีวีตอนเช้านะฮะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับหลักการทรงงานของพระองค์ท่านผมก็ได้ข้อคิดอันนี้ครับ แล้วก็เป็นจุดประกายว่าอ๋อนี่คือทางรอดของเรานะครับ หวนมาคิดว่าที่ดินของเราเป็นพื้นที่แบบไหนนะครับที่ดินที่นี่เป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับเป็นที่หนองเป็นพื้นที่รับน้ำ ก็คือเราจะทำยังไงทำโคกแล้ว ทำโคกแบบเราต้องใช้ต้นทุนที่ไม่ต้องสูงนะครับก็เลยเอาภูมิปัญญาชาวบ้านก็เหมือนกับ ขุดหนองนะฮะขุดสระทำหนองนะครับแล้วก็เอาดินขึ้นมาทำโคกเพื่อให้ความสูงพ้นน้ำนะครับเพื่อที่เราจะได้ปลูกพืชผักแล้วก็ผลไม้ไว้กินได้เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ ก่อนนั้นทำข้าวทั่วไปใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมทำข้าวอินทรีย์นะครับข้าวอินทรีย์ที่ทำแบบต้นทุนต่ำมากไร่ละ 1,700 บาทนะครับแต่ถ้าข้าวทั่วไปเนี่ยต้นทุนตกไร่ละ 4,500 ตอนนี้ก็น่าจะไม่อยู่ 4,500 แล้ว ก็ถ้าเปรียบกับข้าวอินทรีย์ตอนที่ผมทำตอนนี้ก็คือทำข้าวทั่วไป 10 ไร่นะครับได้กำไรไม่ถึงหมื่น นะครับแต่ทำข้าวอินทรีย์แค่ไร่เดียวกำไรหมื่นกว่ามันก็จะเป็นข้าวที่ ได้กำไรมากกว่าข้าวทั่วไปที่ทำอีกครับแล้วก็ยังได้รับประทานข้าวที่มันปลอดสารพิษนะครับ ในส่วนของแปลงของผม 17 ไร่ 2 งานนะครับตอนนี้เป็นโคกอยู่ 7 ไร่แล้วนะครับที่เหลือเป็นข้าวนะครับอันนี้ผมก็จะขุดเป็นคลองไส้ไก่รอบแปลงข้าวนะครับแล้วก็ผมจะทำในส่วนของโคกที่สูงอีก 2 ระดับก็คือที่นี่จะทำเป็นโคก หนอง นาน้ำ5ระดับนะครับตอนนี้ผมได้ 3 ระดับแล้วน้ำนะครับสังเกตดูที่แปลงจะเห็นระดับน้ำที่มันต่างกันในร่องสวนนี้กับสวนบัวนะครับ ความสูงของน้ำจะต่างกันประมาณ 1.50 เมตรนะครับที่ผมจะขุดออกด้านหลังไปก็คือน้ำจะสูงกับตรงคันสุดท้ายตรงที่เป็นโรงเรือนที่ไปทานข้าวนะครับอันนั้นจะสูงกว่าอีก 1.50 เมตรก็จะเหมือนเป็นน้ำขั้นบันไดครับเพื่อเป็นการบริหารจัดการเรื่องน้ำในแปลงให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยครับ จริงๆแล้วตรงนี้ก็อยากเป็นจุดเป็นสถานที่เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้วยนะครับหรือว่า เกษตรกรท่านใดไปทำงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จอยากกลับมาอยู่บ้านเกิดนะครับอาจจะว่ามาดูที่นี่ได้นะครับเพื่อไปปรับเปลี่ยนในพื้นที่ตัวเองนะครับ